ค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ยายไม่ร้องเลยฮะ
คุณยายไม่เจ็บเลย เก่งมาก
เจ็บแล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเจ็บไหม
เจ็บไหมยายไม่เจ็บเลย สบายดีเนาะ ดูหน้าตาสดใสนะ
นี่เข็มเท่าไหร่ครับที่คุณยาย
เข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่งจ้ะเป็นคนแรกของจังหวัดเลยนะเนี่ย
คนที่หนึ่งของจังหวัดค่ะ Moderna เชิงรุก
คุณยาย นั่งตรงนี้หน่อยครับ เจ็บไหมคุณตาไม่รู้สึกเลย
ท่านผอเป็นเบามากเดี๋ยวทานยา ยายก็เดี๋ยวกลับไปกินยาเม็ดนึงนะ
จ้าจ้า
อีก6 ชั่วโมงถ้ามีไข้ค่อยกินส่วนใหญ่คนแก่นี่14 ธันวาคุณตาขานัดกันวันที่14 ธันวานะคะ
นิดนึง
โอ้นิดนึงโอ้นิดนึง ให้เราต้องตกเสื้อครับตกเสื้อ
โอเค
ฉีดยาบำรุง
ยายฉีดเราจะได้แข็งแรงเด้อ จ้า
ยายนี่หวยออกอะไรยาย
ยายหวยออกอะไรวันนี้
91นะ
แม่เอาเงินไปบริจาคโรงพยาบาล
ยายนะคะ
จ้า
กาชาตินะ
ท่านนายกเอาของมาเยี่ยม
เอาของมาเยี่ยมคุณยายนะท่านผู้ว่าฝากมานะจ๊ะ
ลุงเมียนป่ะจ๊ะ
เจ็บนะคะ
ลุงกลัว <laughs> นิดเดียวลุงนิดเดียว เสร็จแล้ว
เจ็บเหรอ
นิดเดียวลุงเสร็จแล้วจ้ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะของเหล่ากาชาดหรือว่าสภากาชาดเราเนี่ย นะคะ เราได้รับวัคซีนจาก เป็นวัคซีนบริจาคจาก สภากาชาดนะคะจากกาชาดกองกลางมานะคะวันนี้ของเราเนี่ยที่สำรวจแล้วสำหรับในกลุ่มนี้จะเป็นวัคซีนคนละกลุ่มกับที่ทางจัดสรรให้อบจนะคะเพราะว่าของเราเป็นวัคซีนที่เป็นวัคซีนมาจากการบริจาคและเป็นวัคซีนที่เราจะลงเชิงรุกในพื้นที่เลยสำหรับผู้เปราะบางทางสังคมนะคะผู้ป่วยติดเตียงนะคะผู้ยากไร้ผู้สูงอายุนะคะในกลุ่มนี้เราจะจับฉีดก่อนนะคะ Moderna ก็ได้รับคนละ2 เข็มนะคะก็ วันในรัฐนี้เนี่ยสภากาชาด ให้เหล่ากาชาดมาทั้งหมดเนี่ยคือ270 คน270 โดสในวันนี้นะคะแล้วก็จะนัดอีก2 เดือนข้างหน้าอีก270นะคะ ก็วันนี้เนี่ยที่นัดที่ท่านที่สามารถมาได้เนี่ยก็จะมารับที่นี่ผู้สูงอายุที่มาได้นะคะใกล้สุดเลยคือที่โพสะนี่ก็คือ2ท่านนะคะมีคุณยายกับคุณตานะคะ แล้วก็ส่วนท่านอื่นที่มาไม่ได้ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุพวกติดเตียงติดบ้านเราจะลุยฉีดให้ถึงบ้านนะคะโดยมีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษานะคะของเหล่ากาชาดท่านจะเป็นคนฉีดเองดูแลประเมินเองเพราะว่า มันเหมือนกับเป็นวัคซีนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเราต้องดูแลให้มันใกล้ชิดนิดนึงว่ามันจะมี side effect อะไรขนาดไหนนะคะก็ดูแลอย่างดีค่ะแล้วสำหรับวัคซีนที่ทุกคนจะได้รับในวันนี้ใน270 เข็มเนี่ย270 คนเนี่ยก็จะทางสภากาชาดจะทำประกันให้ด้วยประกันวัคซีนให้ด้วย นะคะเพราะนั้นให้ทุกคนมั่นใจและปลอดภัยแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะคนอ่างทองว่าให้มาฉีดวัคซีนเถอะค่ะนะคะช่วยกันฉีดวัคซีนเป็นการป้องกันหมู่นะคะป้องกันหมู่เราจะได้ ทุกอย่างจะได้เดินหน้าไปด้วยกันเราจะได้ใช้ชีวิตปกติสุขสักทีนะคะเศรษฐกิจเราก็จะเดินหน้าเราทำได้ทุกอย่างถ้าเราฉีดวัคซีนครบค่ะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของจังหวัดอ่างทองนี่กลุ่มเปราะบางนี่ยังต้องการวัคซีนอีกมากน้อยขนาดไหน
ก็ยังมีอยู่อีกมากค่ะสำหรับวันนี้นอกจากของกาชาดที่ลงแล้วนะคะเดี๋ยวของทางอบจ.ซึ่งได้รับจากสภากาชาดซึ่งซื้อจัดสรรจากสภากาชาดในสัปดาห์หน้าก็จะลงอีกนะคะเนี่ยจะลงลุยกันคือเราจะทำงานร่วมกันนะคะระหว่างเหล่ากาชาดกับส่วนที่ได้รับจัดสรรมานะคะแล้วก็ยังมีบางส่วนของโรงพยาบาลใช่ไหมคะที่สามารถใครที่สะดวกเนี่ยสามารถ walk in เข้าไปฉีดได้เลยนะคะท่านที่ยังไม่ได้ฉีดตอนนี้เป็นสูตรไหนคะ เป็นแอสตรากับไฟเซอร์นะคะถ้าที่โรงพยาบาลเราจะมีนะคะขอบคุณค่ะ